สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็แฟนเพจคนทัวร์ครัวเฟี้ยวครับ วันนี้คนทัวร์ครัวเฟี้ยวก็จะมานำเสนอเมนูง่ายๆที่ทำเอง กินในบ้านนะครับเป็นเมนูพะแนงหมู ผมก็จะเลือก กระดูกใบพายนะครับแล้วก็กระดูกอ่อนนะผสมกันแล้วก็หั่นชิ้นบางๆนะครับ ก็จะได้ความกรุบกรอบ นิดๆนะครับความนุ่มของเนื้อนะก็เป็นพะแนงที่เราทำกินเองในบ้านครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันว่า มีอะไรบ้างนะครับง่ายๆไม่ต้องซีเรียสนะครับว่าต้องครบทุกอย่างนะครับเพราะเราทำกินเองไม่ใช่ภัตตาคาร นะเราเอาง่ายๆแล้วก็ สุดท้ายคือความอร่อยนะครับที่เราทำเองนะครับจากฝีมือเราเนาะนะครับเรามาดูเครื่องปรุงกันครับ ในส่วนของเครื่องปรุงนะครับแล้ววัตถุดิบนะเราทำพะแนงหมูก็ขาดไม่ได้นะครับมีพะแนงหมูนะครับ มีกะทิ นะครับ ผงปรุงรสน้ำปลา พริก แดงนะครับ น้ำตาลปี๊บหรือ ผมใช้น้ำตาลมะพร้าวนะครับก็จะได้ความหอมเนาะ ส่วนพริกแกงเนี่ยเป็นพริกแกงพะแนงครับผมซื้อจากตลาดนะครับแต่ว่าผมมาผสม กับ พริกแกงเผ็ด นะครับเพิ่มรสชาติความเผ็ด นะครับความหอมของเครื่องแกงนะครับ ใบมะกรูดโหระพาก็ประมาณนี้ครับ คร่าวๆนะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำว่าเราต้องทำยังไงก่อนนะครับ คงไม่ยากนะครับหลายคนก็คงทำได้แต่ว่า คนทัวร์ครัวเฟี้ยวนะครับ จากคนทำทัวร์มาเข้าครัวดูซิว่า จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงพอทานได้ไหมนะครับ ก็ติดตามชมครับ ครับหลังจากเตรียมกระทะนะครับตั้งเตาเรียบร้อยผมผมที่บ้านจะใช้เป็นเตาไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมก็จะเปิด นะ ทีนี้ผมจะใช้ความ แรง สูงสุดก่อนนะครับเพื่อให้กระทะร้อนเร็วขึ้นนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวพอเรา เคี่ยวกะทิกับพริกแกงเนี่ยเราค่อยลดไฟลงนะครับช่วงนี้ก็รอกระทะ ให้มันร้อนนิดนึงครับ ดูว่าไฟเตาเริ่มแดงเริ่มร้อนนะครับผมก็จะ กะทิลงก่อนเลย นะครับ หัวกะทินะฮะเราก็ลงไปเลย หมูโลครึ่งนะครับแล้วก็กะทิเนี่ยครึ่งโลเองนะครับกะทิ ผมจะลงไปบางส่วนก่อนนะครับ ไม่ลงทั้งหมด นะ จากนั้นตามด้วยพริกแกงพะแนง ใส่ไปเลยครับไม่ต้องไม่ต้องรอให้มันเดือดขนาดนั้น นะครับจริงๆก็ต้องเคี่ยวกะทิสักนิดนึงแต่ แต่ผมลงไปเลยนะครับ ลงไปก่อนจะได้ไม่กระเด็นมาก นะครับ อ่ะช่วงนี้เราก็ เขี่ยกะทิให้มันแตกนะครับเพื่อเราจะผัดนะให้ กะทิแตกมันพร้อมกับที่ผัดพริกแกงไปด้วยกันเลยนะครับ เนี่ย กะทินะครับ นิดนึงครับ ครับเราเคี่ยวกะทิ กับพริกแกงนะครับเริ่มแล้วนะครับ ก็กะทิก็จะแตกมันพริกแกงก็จะ หอมขึ้นมานะครับ นี่นะ ความหอมก็กำลังโชยเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด เครื่องดูดอากาศนิดนึงครับพอดีอยู่ในบ้านคน มีอาจจะมีเสียงนิดนึง ครับ ค่อยๆเติมกะทิไปครับ คนก็เติมกะทิไปนิดนึง คนจนหอมนะครับ ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ นะ เห็นไหมครับ เคี่ยว พริกแกงกับกะทิก็เริ่ม หอมมันนะครับ ดูว่า กะทิออกมานิดนึงครับพอแล้วครับเพราะมันมากมันก็จะนะเริ่มมี กลิ่นไหม้เริ่มอะไรเงี้ยครับก็ใส่เลยครับหมูนี่ฮะ เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะ ชิ้นบางๆนะครับ ครับ ก็คงจะ เต็มกระทะพอดี นะครับ จากนั้นก็ ผัดให้เข้ากันสักพักนึงนะครับกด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 ให้เข้ากัน ไม่คนมากครับ เนี่ยก็จะพอดีแล้วครับหมูโลครึ่งนะ กะทิผมยังไม่หมดนะครับกะทิยังไม่หมดยังมีหางกะทิอีก แต่ตอนนี้เราใช้แต่หัวอย่างเดียวก่อนเพื่อความไวนะครับแล้วทำไมถึงไม่ใส่ทั้งหมดเดี๋ยวก่อนครับพอเราเรา เราผัด พริกแกงกับหมู ให้เข้ากัน พอสมควรนะครับ เข้ากันแล้วนะครับ เห็นไหมครับมันจะพอดีพอดีครับ แกงกับหมูก็จะพอดีกัน นะก็จะไม่เผ็ดมากนะครับเด็กๆก็ทานได้ นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ใส่พริกแดงไปนิดนึงนะครับ ไม่เผ็ดสำหรับผู้ใหญ่เนาะ เอาละ พอได้แบบนี้นะครับ ผมก็จะ หมักนะครับเขาเรียกว่าหมักให้มันนุ่มนะครับด้วยน้ำกะทินี่แหละที่เหลือเติมไปเลยครับ เลย เห็นไหมครับ ก็พอดีไม่ต้องไปเติมน้ำเติมอะไรนะ นะ จากนั้นปล่อยทิ้งไว้ให้ให้เดือด สักพักนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาคนนะครับ แล้วค่อยปรุงรส ช่วงที่รอการหมักนะครับเนี่ยก็หมักด้วยกะทิเนี่ย นะครับถ้ามันเดือดแล้วกลัวมันจะกระเด็นนะครับจะปิดฝาไว้นิดนึงนะครับ ผมก็จะปิดฝาไว้นิดนึง นะ ก็ปล่อยไว้สักพักครับ ครับเมื่อฟังเสียงดูแล้วว่าโอ้เดือดแล้วนะครับก็เออเปิดดูแล้วก็ คนสักนิดนึง นะโอ้โหกำลังเลยครับเข้มพอดีพอดี นะ ผัดหมูให้เขาสุกทั่วนิดหนึ่งนะครับ เข้มข้นครับ เพราะว่า เราใช้กะทิ ในการหมักหมูนะครับมันก็จะพะแนงเราก็จะนุ่มนะครับเนื้อไม่กระด้างนะครับ นี้เราที่เราเลือกใช้ เนื้อส่วนใบพายนะครับมันก็จะมีความกรุบกรอบของกระดูกอ่อนใบพายอยู่แล้วก็มีเนื้อติดที่ที่ ที่ค่อนข้างนุ่มนะครับเป็นเนื้อที่นุ่ม ดูถ้ามัน อย่างมันแห้งไปนะครับแล้วก็ เรายังมีหางกะทิอยู่นะครับ ครับเรามีหางกะทิอยู่แล้วก็มีหางกะทิแล้วก็เติมหางกะทิไป หางกะทิก็จะมีผสมน้ำนิดๆนะครับ เคี่ยวต่ออีกสักพักนะครับ ครับเราหลังจากที่เรา ตั้งไฟเคี่ยวไปสักพักนะน้ำเดือดอะไรแล้วพอดีเนี่ยเราก็มาดูกัน ว่าเอ้ยมันได้หรือยังหมูมันเปื่อยหรือยังนะครับเราก็มาเช็คดูอีกทีนึง นะครับ ทำไมเรายังไม่ได้ใส่น้ำตาลหรืออะไรพวกนี้นะครับเนี่ยนะฮะเดี๋ยวขั้นตอนเนี้ยพอหมูมันเริ่มเปื่อยเริ่มอะไรสักนิดนึงนะครับ เราก็จะมาค่อยมาปรุงรสกันนะครับ ผมก็จะใช้น้ำตาลก่อน น้ำตาลเป็นก้อนนี้นะ ไปเลย อันนี้ก็สองก้อนนี้ก็ประมาณสองช้อนโต๊ะก็หวานพอดีครับไม่ต้องหวานมากเพราะว่า พะแนงถ้าหวานมากมันก็เลี่ยนนะครับ นะ นี้ผมก็จะปล่อยให้น้ำตาลเนี่ยละลายไปเรื่อยๆ พักเดียวครับก็คน ทำไมถึงไม่รีบใส่นะครับเพราะถ้าความหวานเนี่ยพอใส่ลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะไปรัด ตัวเนื้อหมูเนี่ย ทำให้การเปื่อยเนี่ยมันไม่ค่อยเปื่อยนะครับ คือเราใช้ ให้กะทิทำงานก่อนดีกว่านะครับกะทิมันก็มีความหวานอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับส่วนหนึ่ง นะ เนี่ยช่วงนี้ช่วงน้ำตาลละลายเราก็เคี่ยวได้ต่ออีกนะครับหมูก็จะเปื่อยขึ้นอีกนิดนึง หมูเราหั่นเป็นชิ้นชิ้นบางๆอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไม่ต้องนานมากนานมากมันก็จะ เละนะครับ ชิ้นบางๆประมาณนี้นะครับ น้ำตาลลงไปก็ถ้าร้อนๆแป๊บเดียวก็ก็ ก็ละลายแล้วนะครับ เดือดไปเรื่อยๆสักพักนึงนะครับ นะ โอเค จากนั้น ปรุงรสเลยครับ ผมปรุงรสประมาณช้อนโต๊ะนึง ดีใครผม ใช้คนอนะครับ รสดีใครมีกระผงชูรสแล้วแต่ความชอบของแต่ละบ้านเราทำกินเองนะครับย้ำนะความอร่อยอยู่ที่เราครับอันนี้ผมใช้น้ำ ทำไมผมเลือกใช้น้ำปลานะครับ น้ำปลาเนี่ยถ้าน้ำปลาเกรดดีๆนะครับ ผมใช้คำว่าน้ำปลาเกรดดีๆเนี่ยมันจะมีความหอม นะครับ แล้วก็ความเค็มความหวานมันกลมกล่อมนะฮะมันกลมกล่อมอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นเกลือนะบางคนก็ใช้เกลือแต่เกลือเนี่ยเวลาใส่เข้าไปเนี่ยเวลาเค็มมันเค็มโดดเลย เค็ม เค็มไร้รสชาติอะนะมีแต่เค็มอย่างเดียวนะครับมันก็ไม่ เวลาทำกับข้าวเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยใส่ ใช้เป็นบางอย่างนะฮะถ้าถ้าเป็นพวกต้มพวกอะไรเนี่ยเราต้องการความเค็มเยอะๆ เราก็ใส่ไปก่อนแต่ถ้าเป็นพะแนงเนี่ยผมจะไม่ใส่นะครับ นะครับปรุงรส นะ เราก็ปรุงรสไปก่อนเราก็ชิม นะครับ แล้วก็ชิมรสนะครับขาดเหลืออะไรเราค่อยเติม ผมจะชิมสักนิดนึงนะครับ ทดสอบสัก ชิมน้ำชิมอะไรนะ โอ้พอดีเลยครับ ทั้งหวานทั้งเค็ม หอมจากน้ำปลาแล้วก็ความมันจากกะทิเข้ากันพอดีนะครับลงตัวแล้วครับเนี่ย นะครับ อ่ะไม่ต้อง หมูก็ เปื่อยพอดีนะครับ เนี่ยเราจะเห็นแดงๆเอ่อมันๆนี่นะครับอันนี้คือมันจากกะทินะครับ นี่ก็แตกมันแล้วมันจะอร่อยนะครับ แล้วก็ สีแดงๆจากพริกแกงเผ็ด นะฮะ สีมันก็จะสวยงามครับ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะครับ จะ ปิดไฟลดไฟลงนะครับ ครับตอนนี้ผมปิดไฟแล้วแต่ว่าข้อดีของกระทะไฟฟ้าเนี่ยพอเราปิดไฟปุ๊บเนี่ย ความร้อนเขายังอยู่นะครับเขาก็จะเดือดไปแบบนี้ ช่วงช่วงจังหวะนี้นะครับ เราก็ ใส่ใบมะกรูด นะ เอ่อแล้วแต่จะฉีกหรือจะหั่นฝอยก็ได้นะครับแต่หั่นฝอยเวลาเด็กที่เขาไม่ทานเนี่ยมันจะเคี้ยวออกยาก นะครับผมก็จะเลือก ฉีกนะครับฉีกให้มีขยี้ขยี้นิดนึงให้ต่อมน้ำมันของของ ใบมะกรูดเนี่ยออกมานะครับก็จะได้ความหอม ประมาณนี้นะครับ นี่ผมปิดไฟแล้วนะแต่ว่าความร้อนของของเตาเนี่ยยังอยู่ นะครับมันก็จะพอดีอ่ะ นะครับ ดูเสร็จ แต่งหน้าความสวยงามด้วย อะไรครับพริกนี่ครับหั่นไว้เรียบร้อยล้างเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ ใส่ โหระพานะครับ โหระพานี้เราก็ แบ่งใส่ไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นก้อนครับ นะ สวยงามไหมครับ หอมมากครับ ผมก็ไม่รู้จะเอาความหอมส่งผ่านทาง กล้องไปได้ยังไงนะ นี่นะครับ เรียบร้อยครับ ที่เหลือเดี๋ยวเราไว้แต่งหน้าอีกที เสร็จแล้วครับสำหรับ เสร็จแล้วครับสำหรับพะแนงหมู จากคนทัวร์ครัวเฟี้ยวครับใช้เวลานานนิดหนึ่งนะเพราะว่าต้องใช้เวลาเคี่ยวนะครับ ก็เราก็มาดู นะครับสีสันสวยงามแน่นอนครับ เพราะว่ามันเป็นพะแนงพริกแกงพะแนงบวกกับ พริกแกงเผ็ดนะครับสีก็จะออกมา รวมกับกะทินะครับนี่ครับ โอ้เนื้อเด้งๆกระดูกใบพายอ่อนๆนะครับ ยอดครับแล้วก็ เราเคี่ยวพอดีพอดีเนี่ยเนื้อก็จะไม่เละนะครับบางคนผมไปทานพะแนงจากบางร้านใส่ทั้งมะเขือพวงอะไรมาเละรวมกันแล้วมันไม่อร่อยครับ เนื้อเด้นๆนะครับ ทำทานเองได้ครับที่บ้านครับอ่า ก็ลองทำตามดูครับ คนทัวร์ครัวเฟี้ยวก็ขอจบ ไปเพียงเท่านี้นะครับไว้ติดตามกันใน อี พี หน้าต่อไปครับสวัสดีครับ